iPad Air 5 มาแล้ว วันนี้เรามาวางแผนเก็บเงินซื้อ iPad Air 5 กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับจริงมีจริงสองจริงนะคะ น้องๆ คนไหนที่กำลังอยากได้ iPad Air 5 อยู่หรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ ว่าอยากได้เพราะอะไร วันนี้พี่หวานจะมาร่วมกันวางแผนในการเก็บเงินซื้อ iPad Air 5 กันค่ะ มาแล้วสำหรับ iPad Air 5 เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะคะว่ามันยังไงเป็นกล้องหน้า ultra wide ความละเอียด 12 MP จัดให้อยู่กลาง 5G เร็วสุดขั้วก็มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีด้วยกันนะคะน้องๆ อันนี้เลื่อนเร็วๆนะเนี่ย 5 สีน้องๆชอบสีไหน พี่หวานชอบสีม่วง สีม่วงสวยมากเลย แล้วก็มากับชิป M1 ด้วยนะ น่าใช้มากอะส่วน Pencil ก็ชาร์จที่เดียวกันนะคะ ก็คือข้างบนแบบนี้ แล้วก็ใช้กับรุ่น 2 นะคะ Gen 2 ใช้รุ่นเดียวกับ Air 4 เลย เป็น Pencil รุ่นเดียวกันนะ ใช้ด้วยกันได้นะคะ คือถ้าเกิดพี่หวานจะเปลี่ยนจาก iPad Air 4 เป็น Air 5 เนี่ย พี่หวานก็ไม่ต้องซื้อ Pencil ละ ใช้ด้วยกันได้เลย ดีงามมาก ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่หวานลองกดสั่งซื้อดู อ่ะ ลองเลือกสี สีม่วง พื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะคะ 64 กิกะไบต์เนี่ยจะอยู่ที่ 29,000 นะคะ แต่ถ้าเป็น 256 กิกะไบต์จะอยู่ที่ 25,900 ค่ะ พี่หวานขอเลือกที่ความจำเยอะๆแล้วกันนะ อ่ะ แล้วก็เลือกเป็น Wi-Fi นะคะ เพราะว่าถ้าเป็น Wi-Fi เนี่ยอยู่ที่ 25,900 25,900 แต่ถ้าเกิดบวก cellular จะ 39,000 นะคะ 30,900 พี่หวานขอเลือกเป็น Wi-Fi ธรรมดา เพราะฉะนั้นเงินที่เราต้องเก็บนะคะก็คือ 25,900 บาทค่ะ วิธีคำนวณก็เอา 25,900 นะคะพี่หวานก็ให้เวลา 1 ปีนะคะ ถ้าเกิดเก็บเงิน 25,900 บาทใน 1 ปีนะคะ แบบรวมวันเสาร์อาทิตย์ก็หารไปด้วย 365 นะคะ ก็จะได้ 70.95 ก็ตีไปสัก 71 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เก็บเงิน 1 ปี เก็บเงิน 25,900 บาทนะคะ แบบรวมวันเสาร์อาทิตย์ต้องเก็บวันละ 71 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์นะคะ หารด้วย 240 จะตกวันละ 107.9 นะคะ ก็คือ 108 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่จะเก็บ 25,900 บาทใน 1 ปี แบบไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์ต้องเก็บ 108 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ไหวนะคะ ก็แนะนำเก็บ 2 ปีไปเลยนะคะ เอา 25,900 หารด้วย 2 ปีนะ แล้วก็หารด้วย 365 วันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเก็บเงิน 25,900 ใน 2 ปีแบบรวมวันเสาร์อาทิตย์ต้องเก็บวันละประมาณ 36 บาทค่ะ ไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์นะคะ จะต้องเก็บวันละประมาณ 54 บาทค่ะ ใครไม่ไหวเก็บ 3 ปีนะคะ ถ้าเก็บ 3 ปีเอา 25,900 หารด้วย 3 นะคะ หารด้วย 365 นะคะ ก็คือถ้าเกิดเก็บเงิน 25,900 บาทใน 3 ปี แบบรวมวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ต้องเก็บวันละ 24 บาทค่ะ แต่ถ้าไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ต้องเก็บวันละ 36 บาทค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการเก็บเงินซื้อ iPad Air 5 นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยหลังจากที่หวานได้ใช้ iPad Air 4 มาแล้วมัน work มากๆนะคะ ยังไงไปเก็บเงินกันนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย